เทอร์โบจะมี O-ring ในแกนกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ ถอดออกมาถ้าไม่เปลี่ยนจะรั่วเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น O-ring ตัวเก่าของเทอร์โบเมื่อกี้นะครับ กรอบและแข็งมากครับ ในศูนย์จะไม่มีแยกขายนะครับ O-ring ตัวนี้ต้องไปซื้อเทียบอย่างเดียว ถ้าไม่เปลี่ยนก็ทำกี่รอบก็รั่วเหมือนเดิมครับ จะมีน็อตติดครบอย่างนี้ครับ ใส่ใบเทอร์โบเข้าไปครับ จะมีใบหน้าใบหลังครับ อืม อ่าเป็นเกลียวซ้ายนะครับ ประกอบเข้ากับโครงหลังครับ ยึดน็อตเบอร์สิบโดยรอบครับ ไล่ขันให้มัน balance balance เข้าไปนะครับ อ่ากาวแดงกบรอยรั่วครับ โดยรอบเลยนะครับ เป็นรอบเนี่ยครับ ประกบฝาเข้าไปครับ กาวจะปิ้นออกมานะครับ สวยงามครับ เยน็อตเบอร์สิบ โดยรอบ ประกอบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นูกาวปิ้นนะครับ สวยงามครับ โอเคครับผม